สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เป็นไงครับทุกท่านครับ ช่วงเวลาที่หลาย ๆ คนรอคอยนะครับ ต้อนรับสู่งานของเรานะครับ OPPO A3 Series Mission Day นะฮะวันนี้ให้ทั้งสองท่านได้กล่าวทักทายแฟน ๆ ก่อนดีกว่าครับ
มาไหม
มา
มาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าความรัก
อันนี้เตรียมมาแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะไหมค่ะไหม
ก็เห็นปกติ
ค่ะจริงโอเคเอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
เมื่อกี้ลบนะครับ เทค2ครับ มา
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
โอ้โห น่ารักสุดๆไปเลยนะครับ ยินดีมากๆนะครับในนามของ OPPO นะครับก็อยากจะบอกว่าดีใจและเป็นเกียรติมากที่ทั้งสองคนมาร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับ ทุกคนมารอกันตั้งแต่แบบโอ้โห 3-4 โมงหรือเช้ากว่านั้นฮะมีใครมาก่อนบ่าย 3อีกไหมฮะ ป้ายไฟตรงนี้ตั้งตั้งแต่กี่โมงฮะ บ่าย 2โอเค โอเค
เขามากัน8 โมง
ฮะ
7-8 โมงเขาส่งรูปมาให้หนูแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
7-8 โมงเช้าเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ทำไมมาเช้าขนาดนั้นเนี่ย แต่แน่นอนครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ ได้มาอยู่ร่วมกันภายในงานแล้ว แล้วก็ตามชื่องานของเราเลยนะครับ OPPO A3 Series Mission Day นะครับ เราก็จะมี Mission มาให้ทั้งสองท่านได้ทำกันนะครับ วันนี้ 3 Mission ด้วยกันครับ ก่อนอื่นถามก่อนเลยครับอย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้เนี่ยเรามาเราก็มีหลากหลายฟีเจอร์มาให้ทุกคนได้ลองใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นตัว Splash Touch นะกันน้ำนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะไมกี้ของเราเอาโซดาสาดใส่เครื่องอยู่ทางด้านนู้น ลองกันให้เห็นไปเลยนะครับว่าเขาอยากลองอันนั้นมากๆนะครับ มี AI Lip Boost ด้วยเรื่องของการแบบเล่นเกมในที่ที่คนเยอะๆแบบนี้แล้วก็สัญญาณยังไม่สะดุดเลยนะฮะและมีอีกหลากหลายฟีเจอร์เลยครับ
ค่ะ
มาอยากจะทดลองฟีเจอร์ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
หนูเหรอคะจริงๆเมื่อกี้หนูได้ทดลองยางลบ AI ไปแล้วค่ะเรารู้สึกแบบชอบมากรู้สึก Amazing ค่ะ
อือฮึ
รู้สึกแบบทำได้ไงแต่ยังก็ลองเหมือนกันรู้สึกแบบเอ๊ะไม่จริง
ใช่ ลบพี่ออกไปใช่ปะ
อะไรนะ
ที่เมื่อกี้แอบถ่ายแล้วก็ลบพี่ออกไป
ใช่ ใช่ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ได้ลบเธอออกไป
อ๋อเหรอ
ฉันลบส้ม
อ๋อโอเคโอเค
สองคนต้องอยู่ในเฟรมและลบอย่างอื่นออกไป
อ่าใช่ใช่ใช่
เราโอเคไหมอันนี้น่าจะเหมาะที่สุดนะโอเคครับแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาให้ลองกันด้วยนะครับ
โอเคได้ได้ได้
ลองให้เห็นกันตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้ที่ลองถ่ายกันไปลองเล่นกันไปนี่เชื่อว่าแฟนๆยังไม่เห็นเนาะ
อืม
อีกสักรอบหนึ่งนะครับผมไปสู่ mission แรกของเรานะครับผม AI Eraser Mission ทางด้านนี้เลยครับ ฝั่งนี้ขอใกล้หน่อย
ตรงนี้ ให้พี่เลือก
เอออันนี้หรอ
อุ้ยเท่นี่เท่น่ารัก
นี่ใส่แล้วเป็นมีมเลยนะฮะ ดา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 
มีบ้าง
เห็นไหมได้
โอ้โห
เอาไหมฮะเอาเชียร์ไหมอันนี้ได้ไหมฮะ
AI ป่ะ AI ป่ะ
ใช่เนี่ยกลัวโดนลบออกจากฟิล์มเพราะ ยางลบ AI เขาจะลบหนูด้วยไหมอ่ะ
ไม่ลบ
เดี๋ยวลองทดลองแหละ ทดลองแล้ว
มีปลอกแขนมีถุงมือด้วยครับ อยากใส่อะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
อยากใส่ไหม พี่ปลอกแขนเปรี้ยวเดี๋ยวพี่หลิงหลิงร้อน อันนี้อันเดียวก็พอแล้วเท่แล้ว
อ๋อโอเค โอเค แล้วหนูต้องนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับหนึ่งรูปอ่ะขอโทรศัพท์ของเรามาถ่ายรูปกันด้านหลังเลยครับนี่
ตรงไหนพี่หลิงสวยอ่ะเคยถ่ายรูปให้พี่หลิงหลิงลงไอจีตั้งหลายรอบ
เอาขาลอยด้วย
เราจะลองเอาขาลอยดูครับแต่เราจะเอา AI ยังลบ AI ลบตรงขาเก้าอี้ดูครับ แบบนี้
เรียบร้อย
ได้ไหม เป็นท่ายากเกิน
ถ่ายเผื่อไว้ก็ได้ฮะ
หรือว่าอยากได้ท่าอื่นไหม
แต่เขาว่ารูปเดียวอยู่ปะ
อยู่ไหม
รูปเดียวอยู่
โอเค
ได้
จริงเหรอ
ได้ชอบไหม
อุ้ย Amazing ชอบแหละ
Amazing
อยู่เลยนะ
อยู่เลยเสร็จแล้ว
โอเค สลับกันครับถ้างั้น
อ่ะ
พี่หลิงหลิงเลือกพร้อมให้ออกได้ไหม
ออมเหรอวันนี้ออมแต่งตัว
พี่หลิงช่วยแต่งตัวฮะ
อันไหนดีอ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าใส่แขนยาวแล้ว
มีได้ปะ
อันนี้เหรอ แต่เธอใส่อันนี้นะ
เออจริงมันไม่ได้งั้นเอาแว่นเหลืองก็ได้
เอาแว่น
ดีไหม คือจริงจัง
เออ อันนี้เข้า
อันนี้ได้นะ
คือเลือกพร้อมกันจริงจังมาก
ใช่
อ่ะ
แล้วเราต้องเตรียมพร้อมให้เป๊ะ เพราะว่าเราจะรูปเดียวอยู่
ถ่ายรูปหน่อยก็ได้พี่เผื่อไม่สวย
อันนี้ก็
ได้ได้
ให้พี่หลิงเลือกครับ สวยไหมฮะอันนี้
เข้าเลย
สวยไหมฮะ
เข้าเลย อ่ะทีนี้
เลือกได้เหมาะที่สุดแล้ว
ต้องยืนแหละ
สวยเก่งเกรดเอไม่ล้อเล่นกับเรา เอาท่าเดียวกับพี่หลิงได้ไหม
ระวังกระโปรงด้วย
ออมอยากจะลอยยังไงดีครับ
ออมก็อย่างนี้ก็ได้เลยไหม
ได้ไหมโอเค
หนึ่ง ขออีกนิดนึง
เก่งขามาก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งส น้องน่าจะเหนื่อยแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
ได้ อ่ะ พัก
เลิศเลิศเลิศนี่ล่ะนี่ล่ะ
ผ่านไหมฮะ
ขายาวมาก
ผ่านฮะ
ผ่านค่ะ
<laughs> ผ่านเพราะว่าขายาวมาก
ใช่
ใช่ไหม
ทำไมพี่มีแค่รูปเดียว
ซ่อม
ไม่แต่ว่าได้
ต้องซ่อม
ชอบไหม
แล้วไม่ต้องได้แล้วได้
<laughs> ได้จริงไหม
ได้จริงได้จริง
อยู่นะโอเคโอเคเดี๋ยวเราส่งต่อให้เดี๋ยวเราจะลองไป generate ใช้ยางลบ AI กันอีกทีแล้วเดี๋ยวกลับมาดูให้ทั้งสองคนเนี่ยแข่งกันเล่นเกม
โอเค
อันนี้มีบทลงโทษด้วยครับ
โอเค
มีบทลงโทษด้วยนะฮะ
จริงปะ
ใช่เราจะต้องแกล้งเขาอีกทีหนึ่ง เรากล้าแกล้งพี่หลิงไหมฮะ
กล้า
ได้อยู่นะ
ได้
แล้วพี่หลิงแกล้งน้องได้ไหมครับ <laughs> ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่ได้อะ
โอเคถ้าแกล้งไม่ได้ก็ต้องชนะแล้วก็จะได้ไม่โดนบทลงโทษนะครับ
เอา โอเค
เกมนี้นะฮะเราจะมีตัวน้องไก่อยู่นะครับเห็นไหมครับ
อ้าว เหมือนหนูตายหนูตายแล้วหรือเปล่า
เห็นน้องไก่ไหมฮะ ใช่ฮะ อ้าว นี่มันเป็นไก่ไก่หาย
ยังไม่ทันได้เริ่มเลยอ่ะ
ไก่ เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กดเพลง
หนูต้องกดยังไง โอเค
มาเดี๋ยวเราเริ่มพร้อมกัน
ให้ซ้อมก่อนหนึ่งรอบ
อ่าให้สองก่อน
กดเล่นได้เลยครับ ให้ซ้อมก่อนหนึ่งรอบ
มาเดี๋ยวเริ่มพร้อมกันไหมคะ
มา
อ่ะลองเล่นพร้อมกันนะใครเชียร์หลิงหลิงบ้างครับเนี่ย
มา
โอเค
เสียงต้องเท่ากันเป๊ะนะฮะเพื่อไม่มีใครน้อยหน้าใครนะใครเชียร์ออมบ้างครับเนี่ย
พอทุกครั้งที่หนูเล่นเกมอ่ะหนูก็หัวร้อน
ครับ
แต่ไม่เป็นไรเอาใหม่เพราะเราเล่นเกมเนี่ยเกมเล่นเรา
แต่เมื่อกี้เกมเล่นเราเต็มๆเลยนะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวให้ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอเค
ทดสอบกันฮะ
มันเลือกได้ปะ
เอาไปแล้วเหรอ
อุ้ยน่ารักอ่ะว้าย มันเกิดอะไรขึ้น
เหมือนมีนกอินทรีบินมากินพี่หลิงไปฮะ
แสดงว่าพี่หลิงอยู่ที่เดิมนานเกินไป
อ่ะ
มันจะโดนนกอินทรีคาบไปกินถ้าเกิดอยู่ที่เดิมนานเกินไป
อ้าวเมื่อกี้ไม่มีใครบอกว่ามีนกด้วยอ่ะ
เมื่อกี้คืออยู่ที่เดิมนานเกินไปและจะมีนกอินทรีคาบพี่หลิงไปกินเหรอครับ
ใช่
โอเค งั้นรอบนี้เราต้องเดินทางเร็วขึ้นแล้วฮะให้เอาใหม่ให้เอาใหม่ให้เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง6คะแนนนี้จะไม่นับ
หนึ
รอบ่ 2พร้อมกันครับ3
ง
2 1
ว้าย
แป๊บนึงฮะ พี่หลิงอย่าเพิ่งเล่น Facebook สิครับแป๊บนึงสิฮะ
หนู ไม่ได้ตั้งใจขอโทษ แต่ตอนนี้หนูต้องทำยังไงอ่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
มา แป๊บนึงนะ
โอเค
โอเค อ่ะ รอบที่2ครับ รอบแรกมีกี่คะแนนครับทุกคน 44 ครับทุกคน
สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา
อ่ะบวกไปอีก 10 ครับ ตายหรือยัง
ได้แล้วอ่ะ
10 คะแนนฮะ 10 คะแนนบวก 44 เข้าไปนะครับ อันนี้รอบที่2ครับ เชียร์ออมดีกว่า ออมสู้ๆครับ โห รถไฟมันเร็วมากเลยเนาะ นี่ ใช้สมาธิสุดๆ โอ้ย 38 แล้ว
โอ้
ได้ มียูเทิร์นด้วย
เก่งอ่ะ
สุดยอดฮะ สุดยอดฮะ ระวังนะ
ได้เท่าไหร่อ่ะ
55 ใช่ไหมนี่ 55 โอเคครับ 44 บวก
เอา
10 บวก 55 เป็นเท่าไหร่ครับ
109
109 โอเคครับ 109 แล้วครับ อีกนิดเดียวเองอ่ะ 200 เท่าไหร่นะ 191 ฮะ ขาดอีก 191 เท่านั้นเอง
อันนี้คือเราต้องเล่นจน
อันนี้ตาสุดท้ายแล้ว เรามาพูดคุยกันก่อนสักหน่อยดีกว่าครับ
ตาสุดท้ายแล้ว
อย่างที่บอกว่า
ได้ค่ะ
mission ของเราเป็น AI Link Boost Together Mission
ค่ะ
นะฮะ อยากจะบอกว่าของเรานี้เน็ตสะดุดลื่นไหลจริงๆ เพราะปกติแล้วในที่ที่คนเยอะแบบนี้เหมือนเราเข้าไปในฮอลล์คอนเสิร์ตเนี่ยบางที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะใช้ไม่ได้เลย อันนี้ลองเล่นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
โอ้
ลื่นไหล
ลื่นไหลไหลจนหนูตายตาย
ลื่นไหล
ลื่นไหลเหมือน
บ่อยมาก
skill ของออมเมื่อกี้นี้
ลื่นไหลมากแบบมันปุ๊บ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 
เล่นเกมได้ไม่สะดุด
ก็เลยได้ตั้ง 10 คะแนนเลยเนาะ
แสดงว่าเล่นเกมได้ไม่สะดุด
ใช่ไม่สะดุดเลย
รอบนี้เอากี่คะแนนดีครับพี่หลิงครับ
เอาสักร้อย
รอบนี้เหรอคะหนูขอ20
ความหวังของเราอยู่ที่ 191 นะฮะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ถ้าพี่หลิงอีก20เรา 191ค่ะ
นี่ ใช่
171เดี๋ยวออมทำให้ได้171
นี่ โอเค เอาแบบนี้
แล้วพี่หลิงเอาไปแค่20พอ
งั้
สู้
นทีละคนนะ ทีละคน
ทีละคนโอเค
ทีละคนเลย ทีละคนเลย
โฟกัส
สู้เขานายทหาร
มา เดี๋ยวเรามาร่วมเชียร์พี่หลิงไปพร้อมกันก่อนนะครับ
ได้เลย
171 มาแน่ ทำไมผมมีความรู้สึกว่ามันจะไม่ถึง 20
เกมมันยากเกินอ่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่
ทำไงดีอ่ะ
ยังไม่ stream เลยเดี๋ยวเราแบบ
โอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
นี่เราสามารถตัดอย่างนี้ได้
กำลังต่อขึ้นหน้าจอมาแล้ว โอเค
อ่าโอเค
โอเคครับ ทุกคนดูที่จอฝั่งซ้ายนะครับ
โอเคมา
เฮ้ย อยู่ไหนดี
หนึ่งสองสามเริ่มไป
ไป
นกมาอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทำไมนกมัน เอาใหม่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 ไม่นับไม่นับไม่นับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ทำไมนกมันยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
น้องน้องมันคือเรายืนอยู่ที่เดียวกันเกิน
แต่นี่ก็ขยับอยู่นะ
ใช่
ซ้ายขวาหรือหน้าหลัง
โอเคโอเค
เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่า
มา
โอ้ย
เตะเล่นเลย
มามามา
กะจะได้20ตอนนี้ได้แค่ 2
เอา ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นแล้วสงสารเลยครับ
มาเริ่มเลยนะ
นกมันชอบกินพี่หลิงมากไม่เข้าใจเหมือนกัน
เดี๋ยวโดนนกกิน
เออ มองทันกันไหมฮะทุกคนเห็นนกบินมาคาบพี่หลิงไปเมื่อสักครู่ไหมครับ มันจะเป็นนกอินทรีอ่ะ สักตัวหนึ่งฮะ มา
อ่ะ
มาเด้อ
มามา
โอเค โอเค
มา
มา ไป นี่ 37แล้วครับ
ฮะ
ของออม37แล้วฮะ
ไม่เคยเครียดขนาดนี้
ไปครับ เปลี่ยนเป้าหมายนะครับออมครับ171ไม่น่าพอฮะพี่หลิงได้6 49
โคตรเก่งอ่ะ
49บวก6บวกก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะ109แล้วก็109บวก6บวก49ใช่ไหมเมื่อกี้นี้มันเป็น49ใช่ไหม
เราทำให้
ไม่จริง
เราทำให้คุณผิดหวัง เราขอโทษนะ
นี่ไม่กล้าพูดว่าตัวเองได้6คะแนน
ใช่ เราก็ไม่กล้าพูดอะไรเหมือนกันนะเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าเรามีบทลงโทษน่ารักน่ารัก
ก็ได
โอเค้
ไม่รุนแรงจนเกินไป
ได้
สานความสัมพันธ์
ได้
ละลายพฤติกรรม
ได้
ลองให้ทั้งสองคนได้โดนลงโทษกันดูนะครับ
อ่ะมา
โอเค
เราน่าจะมีอุปกรณ์นะขออุปกรณ์ลงโทษหน่อยครับนี่มาแล้ว
นี่
โอเค
เอ๊ะ
นี่
ก็ห้ามขโมยค่ะ
เรามีบอร์ดมาให้1อันนะครับแล้วก็
ทายเกมเหรอ
ทายเกมเหรอ
ปากกา1อันมีบอร์ดครับ
ได้
อีโมจิ
ใช่ วาดภาพอะไรก็ได้ที่อยากจะเห็นออมทำหน้าแบบนั้น
ออมต้องเห็นได้ไหมหรือว่ายังเห็นไม่ได้
เอาให้ยังไม่เห็นไม่ได้ให้ลุ้นดีกว่าฮะ มา บอกแล้วบทลงโทษของเราชิวๆฮะ ไม่หนักจนเกินไป
ฉันโดนแน่บอก
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้เลย
ฮะ ใครจะไปทำได้เนี่ย โอเค นี่
อ่ะเริ่มแล้วนะ
<laughs> ออมครับสัมภาษณ์ความรู้สึกหนะฮะคิดว่าวาดออกมาเป็นรูปยังไงฮะ
คือใช่ทุกคน คือเห็นแล้ว
เห็นแล้วด้วยเหรอ
ใช่
ทำได้เนาะ
ทำได้
สบายมาก
มีหัวใจด้วยเหรอคะ
ใช่
ได้หนึ่งสองสาม
เขาทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย อ่ะหนูขอถ่ายรูปเก็บไว้ได้ไหม
อืม
มันน่ารักเกิน
เอาสักหน่อยฮะ
ถ่ายรูปเก็บเหรอ
ใช่ เอาหน้านี้
หน้านี้ถ่ายภาพเก็บไว้นะครับ
ให้เราถอยหลังไหมครับ
แอนหลิงถอย มา หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามโอเค สวยมาก
โอเคฮะภาพนี้น่ารักไหมครับทุกคน
น่ารั
โอเค
ก
อ่ะ ผัดกันวาดแล้วครับตาต่อไปฮะไหน
มาตาเขาบ้าง
ขอ
marker เมื่อกี้อยู่ไหนโอเคอ่ะ
ขอ สวย ตื่นเต้นนะเนี่ย
อืม อันนี้คือต้องตัดผมสั้นประบ่าตามด้วยไหมฮะ
ตัดผมสั้นด้วยเหรอ
อ่ะทุกคนครับภาพนี้ครับอีโมจินี้ฮะ
ไหนอะไหนอะไหนอะ
ฮะ ฟันข้างหน้าคืออะไร คือน้องออมต้องเข้าใจว่า พี่ไม่ได้เป็น
พี่หลิงฮะขออนุญาตฮะโทรศัพท์ฮะ
ได้
เออแกล้ง
เอางี้พี่หลิงเดี๋ยวออมทำให้พี่หลิงดูเป็นตัวอย่าง
พี่หรือเปล่า ต้องทำด้วยเหรอ
เปิดกล้องเหรอ ใช่
ให้น้องออมลองทำให้พี่หลิงดูก่อนดีกว่าครับแอดอยากทราบเหมือนกันว่าคาดหวังการทำฟันหน้าสองซี่เป็นยังไงฮะ
ได้ มา
พร้อมนะ
มา <laughs> พร้อมพร้อมถ่ายไง
พี่หลิงหลิงบอกแต่ละหมื่นแต่ละเจ๋ง
เอามา
มา หนึ่งไม่พี่หลิงถนัดหน้าด้านนี้บังใครปะ มา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
น่าตลกแน่เลยอ่ะ
น่ารัก มามาดูละ
น่ารักไง
คุณหมอของเราน่ารักไหมครับทุกคนนะ
เหมือนปะ หรือไม่เหมือน
เหมือนผ่าน
ผ่านไหมเหมือนหรือเปล่าเราต้องเป็นคนตัดสิน
ผ่านไหม เห็นไหมบอก
ผ่านก็คือผ่านไปเลยเนาะอย่าให้ทำอีกเลย
โอเค ผ่านแล้ว โอเคฮะนี่คือบทลงโทษของเราบอกแล้วว่าบทลงโทษของเราน่ารักครับกำลังดีครับนะก็ตั้งเป้าไว้ไม่สูงเกินไปครับ300คะแนนก่อนหน้านี้ที่เราเล่นกันนะครับ สรุปจบไปน่าจะที่ประมาณสัก100กว่าๆนะฮะก็เกือบแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
โอเค
ทั้งคู่ครับเป็นยังไงครับหลังจากได้ลองเล่นเกมไปเมื่อสักครู่นี้ครับ AI Link Boost ของเราลื่นเสถียรอย่างที่คาดหวังไหมฮะ
ลื่นแบบไม่มีสถิตใช่ไหมเขาเรียกว่าสถิต
Stable
เสถียร
เสถียร
Steady
เสถียร
สถิตคืออะไร
สถิตสถิตแปลว่า
หรือว่ามันไม่มี
สถิต มีสถิตแปลว่าอยู่ อยู่แต่
อ๋ออยู่
อ๋อสถิต
มันแปลว่าอยู่
แปลว่าอยู่ครับ
ใช่อยู่สถิตอยู่แต่
อ๋อเมื่อกี้คือเสถียร
เสถียรคือลื่นไหล
เสถียรแปลว่าอะไรครับทุกคนฮะข้างหน้าเวทีกำลังตีกันอยู่ฮะ
stable อ่ะเสถียรคือ
อ่า
stable
ห้ามแปลเป็นภาษาอังกฤษครับ
อ่า
yeah
เสถียร
แปลไทยเป็นไทยฮะ มั่นคง
มั่นคง
นะ
มั่นคงมาก
มั่นคงได้ไหม
มั่นคงมาก
มั่นคงแล้วมั่นคงไหม
มั่นคงค่ะ
โอเคมั่นคงนะโอเคครับนั่นคือ
มั่นคง
mission ที่2ของเราให้ได้มาลองร่วมสนุกกับ AI Link Boost กันนะครับ
ครับ
อันที่3พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ยังมีอีกเหรอโอเคมา
เพราะว่ามีอีกครับทำไมถึงถามอย่างนั้นล่ะครับพี่หลิงฮะวันนี้พี่หลิงกับน้องออมนะครับบอกมาฮะ
จริงเหรอ
request กับทาง
A step ahead,
เต้นตามกันได้นะครับทุกคนนะ
A step ahead, durability stand. A step ahead, got the cool tech so advanced. Oh, oh, you love it, you just love it. A step ahead, a step ahead, durability a step ahead, a step ahead. A step ahead, so trendy, it's OPPO A series. A step ahead, durability, it's OPPO A series. A step ahead, so easy, it's OPPO A series. A step ahead, it's what? Oppo A series. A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  Oppo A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  Oppo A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  step ahead, durability. It's OPPO A series. A step ahead, you'll love it. It's OPPO A series.
เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ทั้งสองท่านเลยครับ
เหมือน
<laughs> แล้วไม่น่าเชื่อครับบอกกับทีมงานเราฮะอยากเต้นสองรอบทุกคน
สองรอบ
ตอนแรกก็บอกเฮ้ยแต่เวลามันจะไม่พอนะพี่หลิงจะเต้นสองรอบเลยเหรอพี่หลิงบอกขอเธอขอให้หลิงได้โชว์
ขอเถอะขอให้ได้อีกรอบหนึ่ง
<laughs> เป็นข้อมูลมาใหม่เมื่อสักครู่นี้ใช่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 เขาบอกมาไงว่าตอนที่อยู่บนห้องแต่งตัวบอกขอสองรอบได้ไหม
อ๋อ โอเค
อ๋อ
อยากมีเวลาอยู่กับทุกๆคนเยอะๆกว่านี้
อ่า
นี่พูดตอนไหนเนี่ย เนี่ยฉันเห็นไหมเธอมาแอบฉัน
เออเออ
อ่ะทุกคนฮะพร้อมไหมฮะถ้าพร้อมดูรอบที่สองของเราส่งเสียงกรี๊ดดังๆอีกรอบหนึ่งครับ
A step ahead, trendy designing. A step ahead, durability. A step ahead,
รอบนี้ขอส่งเสียงเชียร์ดังกว่าเดิมได้ไหมครับ
You just love it.
A Step Ahead Dance Mission ครับ
A step ahead, durability. A step ahead, A step ahead. A step ahead, so trendy. It's OPPO A series. A step ahead, durability. It's OPPO A series. A step ahead, so easy. It's OPPO A series. A step ahead, it's what? Oppo A series. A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  Oppo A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  Oppo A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  Oppo A
<laughs>
A step ahead, durability. It's OPPO A series. A step ahead, you'll love it. It's OPPO A series.
ขอเสียงกรี๊ดดังๆเลยครับโอ้ เอาขอบคุณน้องอ๊อฟของเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เอา
<laughs> เป็นไงบ้างครับไหวอยู่ไหม
ไหนอะพี่
ไม่โกรธกันเนาะ
ไม่โกรธ
กด
<laughs>